กราบสวัสดี FC สู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ลุงหลอด FC นะครับ มาสรุปผลบั้งไฟ ขนาดท่อ 1 ท่อ 2 ท่อ 3 นิ้วบางส่วนนะครับ 16 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับ บั้งที่ 1 สนามบอลนะครับ ขนาดท่อ 2 80 90 ได้ 260 คะแนน ไม่ผ่านนะครับผม เริ่มบั้งแรกเปิดหัวก็แพ้ซะแล้วนะครับ บั้งที่ 2 หมอยานะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 160 คะแนน แพ้อีกแล้วนะครับ บั้งที่ 3 น้องจีโน่นะครับ ขนาดท่อ 2 80 เบอร์เดียวได้ 250 คะแนน แพ้แล้วครับ บั้งที่ 4 หนองสวรรค์นะครับ ขนาดท่อ 2 81 เบอร์เดียว 270 คะแนน แพ้อีกแล้วนะครับ บั้งที่ 5 สนามบอลขนาดท่อ 2 78 88 ได้ 288 เจ้าหมวกนะครับ บั้งที่ 6 เทพศักดานะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 55 65 ได้ 20 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ แพ้อีกแล้วนะครับ บั้งที่ 7 นะครับ 1 ล้านเล็กขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 200 คะแนน แพ้แล้วนะครับ บั้งที่ 8 นะครับ สนามบอลขนาดท่อ 2 78 88 ได้ 225 คะแนน แพ้อีกแล้วนะครับ บั้งที่ 9 หนุ่มภูเก็ตนะครับ ขนาดท่อ 2 77 82 ได้ 202 คะแนน แพ้อีกแล้วนะครับ <laughs> บั้งที่ 9 นะครับ โอ้ บั้งที่ 9 สองเทื่อเลยนะครับ บั้งที่ 9 ส.ราชวงศ์นะครับ ขนาดท่อ 2 307 วิถึง 317 นะครับ ได้ 315 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 11 นะครับ น้องจีโน่นะครับ ขนาดท่อ 3 นะครับ 20 40 ได้ 220 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ ป๊าด จุด 11 บั้ง จ้าวสอง แพ้เก้าบั้งเลยทีเดียวนะครับ บั้งที่ 11 ของแท้นะครับ ต่อมาวิทยาการเกษตรขนาดท่อ 2 65 75 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ เริ่มผ่านแล้วนะครับ บั้งที่ 12 1 ล้านเล็กขนาดท่อ 2 70 เบอร์เดียวได้ 350 คะแนน ผ่านแล้วนะครับ บั้งที่ 13 น้องมีบุญ บวกแอดเทวดา ขนาดท่อ 2 80 85 ได้ 315 คะแนน ผ่านแล้วนะครับ บั้งที่ 14 นะครับ เจนี ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 290 คะแนน ผ่านนะครับผม บั้งที่ 15 นะครับ เทพมหา ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 275 คะแนน จ้าวนะครับ บั้งที่ 16 สนามบอลขนาดท่อ 3 35 55 ได้ 422 คะแนน ผ่านหวานเจี๊ยบนะครับ บั้งที่ 17 นะครับ บัวริมบึง ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียวได้ 310 คะแนน ผ่านนะครับ ผ่านติดต่อกันห้าบั้งหกบั้งรวดนะครับ จ้าวบั้งหนึ่งนะครับ โอ้โห สุดยอดนะครับ แล้วก็บั้งที่ 18 หนุ่มดีแม็ก ขนาดท่อ 2 นะครับ 70 เบอร์เดียวได้ 147 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 19 เพชรมิ่งเมือง ขนาดท่อ 2 60 70 ได้ 305 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 20 เจ้อ้อมนะครับ ขนาดท่อ 2 70 75 ได้ 218 คะแนน ไม่ไหวหนักเลยนะครับ แพ้นะครับ บั้งที่ 21 เขยหนองไฮ ขนาดท่อ 2 82 เบอร์เดียวนะครับ ได้ 327 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 22 น้องใหม่นะครับ ขนาดท่อ 2 นะครับ 94 98 ได้ 178 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ โอ้ ผ่านสลับตาย อันนี้แจ๋วนะครับ บั้งที่ 23 นะครับ สนามบอลขนาดท่อ 2 76 86 ได้ 320 คะแนน ผ่านนะครับ บั้งที่ 24 พาวเวอร์แบงค์นะครับ ขนาดท่อ 2 เพียง 10 นะครับ ได้ 205 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 25 นะครับ ปอประกาศสิทธิ์ 80 85 ได้ 170 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 26 พญามด ขนาด ท.2 65 75 ได้ 315 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 27 เจนี่ ขนาด ท.2 นะครับ 75 80 ได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ บั้งที่ 28 น้องมายู ขนาด ท.2 90 เพียง 300 ได้ 277 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 29 ส.ราชวงศ์ครับ 307 วิถึง 317 วินะครับ ได้ 335 คะแนนผ่านนะครับ โอ้โห ราคาสูงกับผ่านสูงคือเก่านะครับ บั้งที่ 30 ไล่อุทัยนะครับ ขนาด ท.2 82 87 ได้ 293 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 เจโพธิ์ดำ ขนาด ท.3 นะครับ 320 เบอร์เดียว ได้ 350 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 31 อีกบั้งนะครับ 31 มี 2 บั้ง <laughs> ลุงตะวันนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 90 เบอร์เดียวได้ 20 คะแนนไม่ผ่านนะครับ น่าจะหางขาดนะครับ บั้งที่ 32 น้องนางคนสวยนะครับ ขนาด ท.2 75 80 ได้ 205 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 33 เทพต้มตุ๋นนะครับ บุ้ยนะครับ เป็นตาผ่านเนาะ ขนาด ท.2 นะครับ 90 เพียง 300 <laughs> บ่ผ่านให้เก่านะครับ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 นะครับ โชคนครินทร์นะครับ ขนาด ท.2 89 เบอร์เดียวได้ 235 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 35 น้องมีบุญนะครับ ขนาด ท.2 80 85 ได้ 343 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 36 น้องปอครับ ขนาด ท.2 นะครับ 80 85 ได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 37 หนุ่มกุดชุ่ม ขนาด ท.2 90 เพียง 300 ได้ 263 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 34 สีหนุ่ยนะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 70 75 ได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 39 เพชรน้องอ้อนะครับ ขนาด ท.2 70 75 ได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 40 กุมารดำ ขนาด ท.2 50 60 ได้ 230 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 41 ตึง <laughs> สู่คนเดียวนะครับ ขนาด ท.2 75 80 ได้ 190 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 42 สนามบอล ท.3 นะครับ 40 60 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 43 นะครับ 3J นะครับ ขนาด ท.2 นะครับ 75 80 ได้ 280 คะแนน เจ้าหมวกนะครับ บั้งที่ 44 ผู้ใหญ่บ้านเมฆนะครับ ขนาด ท.2 80 เบอร์เดียวได้ 325 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 45 บักแลมโบนะครับ 80 90 ได้ 280 คะแนน เจ้าเกิบนะครับ บั้งที่ 46 เทพศิรินทร์นะครับ ขนาด ท.2 77 87 ได้ 270 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 47 สาวชัยภูมิ ขนาด ท.2 60 เบอร์เดียวได้ 303 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 48 นะครับ หนุ่ม PS นะครับ ขนาด ท.2 60 68 เบอร์เดียวได้ 102 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 49 ทองภักดี ขนาด ท.2 นะครับ 92 96 ได้ 320 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 50 พญามดนะครับ ขนาด ท.2 67 77 ได้ 300 พอดีผ่านนะครับ บั้งที่ 51 ซอยจุสิงโตนะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียว ได้ 175 คะแนน ไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 52 โอรสสวรรค์นะครับ ขนาดท่อ 2 78 98 ได้ 312 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 53 หนุ่มกุชินารายณ์นะครับ ขนาดท่อ 2 62 65 ได้ 290 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 54 นะครับ บ้านสวนนะครับ ขนาดท่อ 2 95 10 วินะครับ ได้ 220 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 55 สิงห์บุ๊ก 2 สิงห์บุ๊กขนาดท่อ 2 นะครับ 70 80 ได้ 300 คะแนนผ่านนะครับ บั้งที่ 56 แก้งน้อยนะครับ ขนาดท่อ 2 75 80 ได้ 255 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 57 คนพายรักนะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียว ได้ 365 คะแนนผ่านนะครับ นอกรอบนะครับ บั้งที่ 58 บิ๊กต้อมนะครับ ขนาดท่อ 2 60 เบอร์เดียว ได้ 222 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 59 นะครับ สินเจริญ ขนาดท่อ 2 63 เบอร์เดียว ได้ 225 คะแนนไม่ผ่านนะครับ บั้งที่ 60 บลบือ ขนาดท่อ 2 นะครับ 85 เพียง 300 ได้ 332 คะแนน หวานเจี๊ยบผ่านเสยนะครับผม อ่ะ บั้งไฟหลายนะครับ มื้อนี้นะครับ ที่ในรายการนี่ก็ 60 นะครับ ลุงหลอดซ้ำสองเบอร์ก็เป็น 62 บั้งนะครับ ยังมีอีกนะครับ บ่ได้นับนะครับ ส่วนมากวันอาทิตย์บั้งไฟสิหลายนะครับ หากข้อมูลผิดพลาดประการใด ลุงหลอด FC ต้องกราบขออภัยไว้เป็นอย่างสูง ขอบคุณที่ติดตามรับชม ลุงหลอด FC สวัสดีครับ